สวัสดีครับ ผมหนุ่ยจูนเนอร์ครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota fortuner นะครับ ตัวแชมป์นะฮะ คันนี้เปลี่ยนเทอร์โบเป็น สามพัน นะครับ ปาก สี่สี่ แล้วก็รีแมพเพียวๆหนุ่ยจูนเนอร์ครับ ปรับจูนกันสดๆทุกคันนะครับผม คันนี้ลูกค้าขอสเต็ปใช้งาน อาจจะมีควันนิดๆนะครับ แต่พอเวลาวิ่งจริงแล้วควันไม่มี ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ Speed Remap ที่ขึ้นตามหน้าจอนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม ติดตามหนุ่ยเว้ยเฮ้ยใน Facebook ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะ ขอบคุณมากครับ
They stole the show, so sexual. She was flexible, professional, drinking X and O. Hold up, wait a minute, do I see what I think I will? Did a thing I seen, sure they get low. Ain't.